อาสบายดีสบายดีสบายดียดโดยมนอนก็เป็นมือที่ซ่องที่บ่าวยงอัลละกาบ่าวบุนําแล้วก็เศร้านอ,นอกนอกได้พานนองยงเข้าตัวเมืองนอกเป็นมือที่ซ่องอ,อันนี้เป็นบรรยากาศในตอนเช้าหลังจางหอลางหน้าลางในแล้วจะพานนองไปกินข้าวนอกเพราะเมื่อวานนี้ข้าวดีพี่น,อนออ้องเอามี เขาเจ้าเขาจักอ่าบอยงล่าที่สุดมีอีฟซีไล่ขนาดอยู่ทางนครลงอีกจังหนอไปกินเขาหรือยังต่างมีแต่คนอ่าจ่ายให้ไปหน่อยกระเถือบริกรกินไล่กับเนาะเมื่อวานเองกินอ่าเฟอร์พลัทเวลเนาะก็มีคนมาจ่ายกระเถือเป็นอ่าทานประธานของอ่าฮงเฮียนเหาญี่ปุ่นเนาะซึ่งเพิ่นอ่าเป็นคนอยู่ฟิลิปปินส์เนาะประมาณนี้ะไปหน่อยอพิ่นเห็นเพิ่นดีใจเพิ่นเลี้ยงอ่าเฟอร์ เรื่อก๋วยเตี๋ยวเนาะกุลาถ้วยพี่น้องเองก็คือซ้ำถ้วยก็คือบ่า,บาวบุญนำหนึ่งถ้วยแาวนกหนึ่งถ้วยแล้วก็บา่าวหยงหนึ่งถ้วยเนาะลูกใส่เนาะโอ้ดีใจเนาะแต่ว่ามื้อนี้เอหลังจากากิจกรรมตอนนั้นแล้วเนาะก็พาไปเลาะไปเที่ยวยังมต่างก็พากันมาพักผ่อนวันนี้เป็นมื้อที่2ที่ได้นอนอยู่อ่าน้องคนลุยจันเนาะก็สิพาน้องไปกินข,ข้าวกันไปไปรับชมบรรยากาศในงานเซาว่าเฮากินข้าวอาจาจะเป็นจังได๋ล่ะเนาะ,ะตอนนี้กาน้องนอกก็กําลัง เต็นเต็นทั่วกับเสร็จไปที่เรียบร้อยไปเตรียมเดินทางไปด้วยกันเราไปนอนไปกินข้าวซ้อมกันเลยว่าไม่ลูกไปกินข้าวนอนกันเดลยเลยไปตามส่วนเนาะโอเคเนาะตอนนี้ฝุ่นห่อเราจะเดินเล็กทีเราไปกินข้าวกันตอนเนาะนี่ไปกินข้าวกันเนาะไปเลยเอาเดือบตากนะเนาะไป การการไปกินข้าวอ่าฮู้จะได้ลูกรับฟันนีเปล่ลูกฮุ้นเสื้อไหมเนาะอ่าเป็นขลองบ่อแสงแล้วก็บ่อหนานนเนาะผนซื้อให้เมื่อคืนเนาะบังลูกเป็นน้ำไปเพราะบังดวงงามบ่ะอู้หงามไลยเลยไปไปน้นา,มา,มานแม่ไปกินข้าวลูกอืมแเนาะ อย่าไปกินขา้าวตทว่าบนกินข้าวก็อยู่ใกล้ๆเขานี่แหละอันนี้คือบรรยากาศที่ว่าอาญามสาวกินขา้าวกินอามเนาะแล้วก็ไปโตารกิจบางเทือกของพนกนี้บางเทือกอ,อ,อาจจะได้นอนเติมนเนาะมือนนี่เนาะใช่ไหมครับลุยๆเป็นการพี่น้องเลยน้องยงก็รู้สึกว่าเป,เป,เปลี่ยนแปลงไายเนาะเพื่นก็อ๋อเดีอยวดีใจเนาะที่ว่าเห็นความเปลีป่ยนแปลงของ,ง,องน้องเพื่อนะนะี่อาบนาะเนาะ กินขา้าวบม่ลืมอีล็ตีม้มาเนี่ยนะเมื่อวานพากันเลาะมาแล้วพากันลงน้าลงล่างเลยเก <c ười> ือบบริกินข้าวเปียกพี่น้องเลยเกือบบริกินก๋วยเตี๋ยวเนาะโอ้ยทำสมเงินของงามด้ยนี่ยยังมีเงินและมียืนเพื่อนด้เนาะกำแพงออมสังศีมีพี่น้องต้องเลือกมายามให้อยู่คนละห้องคนละห้องโอ้ยเนาะ,โอ,นอะโอเคสู้ต่อไปเนาะตอนมิจักวัน ถาบรุษละความพยายามอย่าง,งไปนี่เมื่อวานเนี่ยเขากบมาทางนี้แ่นะทบสนเนาะไปไซก็จะให้อาเมร์เพิ่นเป็นผู้จับแค้นเนาะประคองไว้ยันรถเนาะ ลดกทางล่างเดอ้อโอ้โเห็นแกาเล้วสายเหลียกว่าได้่น้อเว้ยขอบิดแแดงของไอยงเนาะเชมาลุนๆุนงเมนูของกินหอาจะมียังน้อมัหนี่เนาะ นี่ทำมาฮอดแล้วทำผสมเน,นาะเครดินี่แหละเน,นาะเครนี้เป็นเครที่อาหารอาารันเดียวไปกินเมื่อวานนี่เนาะโอ้พอ,อดีทางมี่พูดยังจะดีเพิ่นมาเห็นหมู่บ้านนี่บ่ลงคือเมือ่อวานแล้วมื้อนี้ นี่มาถึงแล้วสบายดีสบายดีเด้อสบายดีแม่มีมียังกินแน่นอนมาหนี่โอ้ลับบ่แล้วเถอบ่เลยท่าท่ากระเด็นแน่นาะท่ากระเด็นแน่นอนโดยด้อยมาฟ้าดอกมาเพราะว่าอยากอยากกินลาบเนาะมีลาบเนี่ยแม่ลาบลาบสิ้นก็มีลาบปากก็มีโอ้ โอ้เอาล่ะปะตองเอหน่หนนอยเดี๋ยวลูกอ่พาพาพาลูกนั่งมาเหน่อยออโอ้คเมื่อวานนี้เพิ่นไปเอาเข็มข้องมีเอาเบาหนุนเบาแท่งกันซื้อเครื่องให้ปักงามเลยมื่อวานนี้เล่าในเมนูเล่ากระเพานี่ <laughs> เป็นจังหวัดเรื่องดีเนะ <laughs> ะาะไอเพิ่นอันพูดเมื่อวานนี้เพิ่นบริมาติ โอ้เพิ่นสอนโรงเรียนได้ๆถือว่าเพิ่นเพิ่นอยู่โรงเรียนอันละญี่ปุ่นเนาะเออตรงนี้เด้อ่าเพิ่นเป็นอํนวยการโอ้เป็นอํนวยการพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี้เนาะอนวยการโรงเรียนอ่าสอนภาษาโอ้ญี่ปุ่นฝรั่งจีนญี่ปุ่นเออโอถือว่าบ่าวยงสาวนกแล้วก็บ่าวนําเป็นคนที่โชคดีเมื่อวานนี้เพิ่นเลี้ยงอ่าข้าวเปียก้วยพี่น้องเอ้ยเป็น3ถ้วยเนาะ ็ือว่าเป็นผู้อํานวยการหรงเรียนของห้องเรียนเราอยู่ปุนเนาะม่นเป็นคนอ่าเป็นคนสิโปอ้สิงคโปร์เอเ้ยโอ้เดยเด๋ยเด๋ยเดยเโอ้เดยเดเดยเดโอ้ดีใจเมื่อวานได้นั่งกับเพื่อนเพื่อนการเลี้ยงเพื่นโอ้แม่นว่ะโอ้ โดยเมื Scroll, ่อวานเพิ่นมานั uh, right ่ง well, น um, ี่ผู้เดียวในวันนี้ดีใจนะเพิ่นเห็นเห็นเพิ่นในวันนี้เพิ่นอืทเนะเาะโอ้ด้วยด้วดวยตัวเพิ่นเป็นคนเจดีพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี้ได้เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำข้าวกันอาพวกเขาเนาะเมื่อว่าโอ้ดีใจเพิ่นเห็นความสำคัญเนาะดีใจดีใจฮะแต่ว่าตอไปนี้บ่าวผู้นำก็จะพาลูกความเมียนั่งท่าอีพ่ออีแม่เพิ่อนที่ลาบเนาะ พ่าเพื่อนก็มีไลยเบียกเลยกำลังกินเฟอร์กินอ่าก็เปียกเลยกินอันอื่นได้ก็ก็ได้แต่ว่าบ่าวนำอยากกินอ่าอนลาปาตองเนะาะน้ำมาจะชวนน้ำลายออกพี่น้องเห็นเนาะถ้ารุ่นกินน้ำกันเด้อพี่น้องเนาะอ่าตอนนี้บ่าวยงก็กินข้าวกันแล้วเนาะอากินยด,ด้ลลุบเ้อเห็นไหมนี่กินลาปาเนาะลาปาตองไงฮมทุน <c oughs> <c oughs> มาเด้อกินข้าวกันอันนกินอะเด้อบาพอเมื่อกี้ได้บอกแล้วได้สอนพันวิธีกินเห็นอะไรหนาะน้องก็กินโอเคกินอะ้วเนาะเป็นเปนเอฟกินข้าวข้ายข้าวข้าว้ายงเด้อ้าข้าวข้ํายง้้เข้าว้าว้ข้า้

มากินข้าวโยฮันนี่แม่เพิ่งลาปลาแซบแซบไปน้องเนาะเนีน่ยอืมเหนียวเหนียวแซบแซบคือว่าพิเศษเนากกะคือว่าทางแม่พิ่งก็มีเครื่องบริจักเป็นเครื่องเสื้อผ้าเนาะให้อาเบายงแลวก็ทางเอื้อยพิ่งเนะาะทั้งพ่อทั้งแม่อาหารเพิ่งหงวะเบายงมาห้าก็เลยว่าจัดตังกันอเก็บเครื่องอที่ว่ายัง เป็นสภาพดีแลวพี่น้องเลยเนาะก็เว่าจะมาให้น้องยองและก็นอ้องเต้าแลวกับพี่น้องพอตรงเรื่องเขาอาไปใส่อยู่ในชีวิตปัจจุบันของเขาเจ้าเนอาอะถือว่าบ่าวบุญนำจาขออนุญาตกินข้าวต่ตก่อนเด้อเอาทท่ทำรูปทมตอนนี้บ่าวยงและสาวนกบ่าวบุญนำก็กินข้าวอิ่มเป็นที่เรียบร้อยเนอาอะถือว่ามันนี้กับพิเศษกับข,อขอบ้อคบใจอีกครั้งเนาะก็อว่าทางจาข้องหานทางเอื้อยทางแม่ทางพ่อพอเนาะ เพิ่นก็สนับสนุนในการกินเนาะโอ้ยดีอกดีใจเนาะสิข้าเขาฟรีทุกอย่างเลยขอบใจเด้อนี่เห็นบ่เนาะจะลูกอิ่มแล้วยินล่ะน้ําลูกกินอิ่ลอยเพิ่นอยากยอกหโอ้ยลายห่ให้เบิ่งดลูกเอ้ยอเดินเบิ่งือบ่เพิ่นเอาประตูเพิ่นถ่ายรูปได้ยิ้มๆกองพ่นน่ะยิ้มกองเด้อเอ อัลเพื่อนในไทยฮู้แล้วเนาะไดโออยเราไม่เลี่ยล่โอ้ยแม่เพิ่นบูฮู้เนาะว่าเพื่นเป็นพระตองเรื่อง,ลองปเลยว่าคนป้าเนาะ,ะเป็นฮู้ระเด้เนาะอ่าดีอกดีใจเถ้ไทแีแม่เหนาะนี่พูดคำนำเสือแม่เด้อโดยแ่บไล่นอนหลับเนาะ อ่าเด้อแม่เด้อลูกจะกลับก่อนอ่าศูนยเครื่องบริจาคบัดนัดลูกจะมาแวะเอาเด้อเด้ท่านโดยๆเก็บไปให้น้องเพิ่นเข้าใจได้อยงบอกอีแม่ด้ลูกกลับก่อนเด้อว่าแม่บ๊ายบายบ๊ายบายเด้อบายเด้อเอ้น่าักเด้เนาะนอืมบ่ไปจะบ่จับแค่ลูกเด้อแค่ลูกเด้อ โ okay. อเคหลังจากกินขา้าวกินน้ำเราก็จะพากันกลับบ้านเนาะอ่ากับที่พักเนาะก็คืออ่าบ้านพักวังซับเนาะที่เขาได้อ,อ่านอนพักแฮมเมื่อคืนนี้โอ้สลัดพี่น้องเลยไปอยู่ในเมืองนอยายก,กินยังเขาให้กินก็กินสลัดเอลี่เนาะอาดีใจดีใจพี่น้องคนสลัดเลยสลดัลสลดจริงๆเลยสลัดจริงๆเลย โคตสุดยอดเลยลูกไม่ได้โมอนี่โออยงตัวจริงยงตัวจริงมาแล้วเป็นเน็ตไอดอลเป็นเน็ตไอดอลด้วยพี่น้องเอ่ยพอผู้ใดผู้ใดก็โอ้มีความสนใจไล่เนาะเขาเห็นเขาเห็นแต่ทางโซเชียลเนาะตดูจริงด้วย ยกโปเด้อหมยกโปกับเล็ดมือเล็ดเสนีแน่วะนี่ยกโปเบางนึงเบางยืน okay, ย okay. uh, uh, ืนยืนอีกพอได้คุณพ่อให้ยกโปลูกน้องน้องเข้ามาหาลูกได้ไหมยกโปเด้อโคตรงามลูุลูกยกโปเบังนี้ปาะเด็นท้อเป็นเลขเลขลอยอีกอันเด้อหนึ่งสองนั่นโอเคไปอาทิตย์วันท้าผสมเนาะคลิปนี้บ๊อบบูนำก็จะขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้เนาะ รากาติดตามกันต่อไปในเรื่องราวต่อไปและคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้บาบุนนำก็จะข้อก้าควคำว่าสบายดี